สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ CG ของกูกากนะครับเรามาพบกับเกม Neighbours from Hell กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่แค่ในภาคแรกนะครับผมมีก็กระแสตอบรับมาอย่างดีเลยนะตอนนี้เราก็มาเล่นในซีซั่น2นะ ก็ผมก็เล่นไปครั้งหนึ่งนะแต่เกิดปัญหาเล็กน้อยทางเทคนิคก็คือจริงๆอ่ะผม cast ไปด้วยแต่ว่า โปรแกรมไม่ทำงานนะผมก็ เงิบเลยทีเดียวเราก็มาเริ่มด่านแรกเลยดีกว่านะ Art for Mom Sake ก็คือทำงานศิลปะให้แม่นะ โอเคเริ่มมานะผมก็เจอกับพระเอกนะเจ้าวูดี้ของเรานั่นเองนะ หลังจากที่ไปดูคลิปมาก็พระเอกของเรานั้นชื่อวูดี้แล้วก็ ไอ คนนี้ชื่อว่าลอตไวเลอร์นะผมชื่อมันมาเลยนะ <laughs> โอเคก่อนอื่นก็ต้องไปเก็บของให้ครบก่อนนะตอนนี้มันจะถ่ายรูปนะแล้วก็วาดรูป โดยการแบบเอานกมามัดไว้แล้วก็ถ่ายรูปเร็วไหมล่ะ อันนี้ก็ มันจะถ่ายรูปแล้วก็เอาอะไรเขาเรียกว่าขวดเหมือนเก็บ ผงไว้เลยไม่รู้แล้วแบบถ่ายรูปปุ๊บมันจะเป็นแสงแฟลชวาร์ปอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็นนกแก้วเป็นสัตว์เลี้ยงของมันนะผม ถ้าเราเดินแรงๆแบบอย่างเงี้ยนะถ้าเราเดินแรงๆมันจะตื่นนะ อย่างนี้เลยนะ รีบให้ไวเลยครับ ก่อนอื่นนะ ตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งลบทิ้งด้วยครับลบทิ้งเลย โอเคเดี๋ยวซ่อนใต้เตียงก่อนนะมันจะขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือผงแมกนีเซียมนะผมไว้ถ่ายรูปนะเดี๋ยวเราไปเติมให้มัน สูงเท่าภูเขาเลากาเลยนะผม แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอมันไปวุ่นวายข้างนอกก่อนนะฟึบ เรียบร้อยละ ใครมาทำอะไรของกู นกหายไปแล้วนะ แล้วรูปก็พังด้วยนะผม โอเคเดี๋ยววางกล้วย จริงๆกล้วยนี่วางห้องไหนก็ได้นะจริงๆแล้วมัน วางได้ทุกห้องนั่นแหละ เอาละมันจะนั่งตรงนี้ก็เอาตะปูไปวางซะ ก็ไปดัดแปลงเครื่องมาเล็กหน่อยถ่ายรูป แฟบ <laughs> เดี๋ยวคุณ ผมก็รู้ว่าเขารู้สึกแบบโดน แฟลชแรงๆนี่มันรู้สึกยังไงนะผมรู้ว่าทุกคนเข้าใจความรู้สึกนี้นะ แล้วคนนี้ก็โดนไปแล้วนะผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรลืมเลยทีเดียวเหยียบกล้วยครับอึ๊บ เหลืออยู่ไหนเอาอยู่นี่นะผม กล้วยเก็บซะ นะเขาสามารถอย่างที่เรารู้กันนะสูงส่งแค่ไหนครับคนนี้ซ่อมได้ทุกอย่าง โอเคนั่ง ผมไม่ผิดนะฮะคุณนั่งไม่ดูเองฮะ เอาละ ซ่อมแงบเฮ้ยทำไมมันยาววะเออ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  ก็ปั้นซะแบบเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ฟาดหน้าตัวเองเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ก็ไปแกะสลักรูปปั้นของแม่นะผม เราก็ไปสับเปลี่ยนล้อมันไปนิดหน่อยนะ เพราะเอื้อ หัวขาดเลยครับ แล้วก็ยืนยิ้มอยู่อย่างเงี้ยนะ โอเค 100% นะผมเมื่อกี้เล่นไม่ได้ 100% นะ Sunny Morning นะเช้าสดใสนะผม มาละ วูดี้ของเรามาแล้วนะ ก่อนอื่นเก็บของเลย เดี๋ยวมันจะไปแปรงฟันแปรงฟันก็ต้องไปห้องน้ำให้ไวนะครับ โอเค นี่นะ สุขอนามัยดีมากครับ แต่เดี๋ยวแปรงฟันมันจะชิบหายแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอู้ ไม่เห็นแล้วครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคแปรงฟันเสร็จก็ดื่มกาแฟนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเอาแปรงฟันไปสลับซะ ตอนนี้มันจะขึ้นไปอาบแดดข้างบนนะผม ไปเลย ย่องครับย่อง โอเค ในลิ้นชักมีอะไรเอ่ย กุญแจห้องพยาบาลนะผม กุญแจตู้พยาบาล ไปซะไปละ นี่อะไรอ่ะ อ๋อขี้ดินนะผม มา หุบลมซะมันจะได้ใช้ยากันแดดยากันแดดใช่ไหม นี่เลยเอาน้ำผึ้งใส่ลงไปนะผม แล้วคุณก็เห็นนะตรงนี้ว่ามีอะไรอยู่นะผม เอ้ยเดี๋ยวโอเค ทำไมมันไม่ไปแปรงฟันเลยอยากรู้ยังเลย เอาละ เอาตอนนี้มันไปดื่มกาแฟนะผม อ๊อฟมาละ เอาน้ำวางซะ แล้วลงไปข้างล่างนะผมไปเอา อะไรสักอย่างมันต้องมีของอยู่ข้างในสำคัญมากด้วยนะคิดว่า อุ้ยนกเอ้ย โอเค เก็บมาอะไรอ่ะ อ๋อ มันคืออะไรนะ เขาเรียกว่าน้ำยาทำลายสัตว์ น้ำยาฆ่าศัตรูพืชนะผม เราไปดูข้างบนนะความวุ่นวายข้างบนนะผม ใครเอาหนามมาวางไว้แถวนี้ เอาดินไปใส่แทนผงกาแฟนะผม เอาละครับ อุ้ย เจ็บไหมลูก เอาไม่ ผมวางแผนผิดพลาดขอโทษทีขอโทษทีครับขอโทษที จริงๆผมต้องเอาอันเนี้ยไปใส่ด้วยแต่ว่ามันช้าไปแล้วครับ อ๋อไม่เป็นไรฮะ ย่องไปครับ มารดน้ำต้นไม้นะผม มาซ่อนใต้เตียง มันมาเมื่อไหร่ก็เล่นมันเลยครับ ไม่เกี่ยบกล้วยซะหน่อยเหรอครับ <laughs> มาละมาละ วาง เราไปกินกาแฟต่อนะ เอาละ เอาจากเตียงมา วางกับดักซะ เอาละครับมาดูความฮากับการกินกาแฟของเขานะ ดื่ม เป็นไงรสชาติขี้ดินอร่อยไหมลูก ไปแปรงฟันด่วนครับไปแปรงฟันด่วน แปรงฟันด่วนเลยครับ ดูแปรงฟันดูสิแปรงฟันอะไรเอ่ย ฟันดำอีก โอเคแปรงอีกรอบนึงอะตอนนี้ฟันขาวละ เราจะไปดื่มกาแฟอีกนะ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเวลามีน้อยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยน่าอยู่ใต้เตียงหรือไม่ก็อยู่ใต้นี้นะผมเดี๋ยวดูก่อน อยู่ใต้เตียงจริงด้วยครับ เอาไปซ่อนใต้เตียง ลงไปดีกว่า โอเคย่องย่อง เอาละมันจะไปอาบแดดอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาละ ต่อไปก็จะเอา ไอ้บัวรดน้ำรดน้ำต้นไม้ เอาละอาบแดด แป๊บเดียวเพื่อ สงสัยกลัวผึ้งนะผม มาละลงมาละ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว แมบ <laughs> อุ้ย ผ่านแล้วครับ ต่อไปก็ One Little Piggy นะหมูน้อยหนึ่งตัวนะผม มันก็เป็นหมูอยู่เหมือนกันนะ นี่มันซื้อหมูมาเลี้ยงหนึ่งตัวนะ ก่อนอื่นเลยแกล้งมันเก็บของให้หมดอ้าวไม่มีอ่ะ มันหลับด้วยนะ มีหลับมีต้นกระบองเพชร มีกล้วยด้วย มีซอสมะเขือเทศนะมีเข็มนู่นนี่นั่นนะมีทุกอย่างที่สามารถทำให้มันพบกับความชิบหายได้นะผม นะเก็บเปิดตู้พยาบาลก่อน ไม่มีอะไรนะ โอ้นอนนานนะครับเนี่ย ซ่อนใต้เตียงมันไม่ได้ด้วยนะตรงนี้เพราะว่ามันมีอะไรไม่รู้อยู่ใต้อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็ขวดนมนะ อ๋อน่าจะเป็นนมให้หมูนะ มันไม่คงไม่กินเองหรอกครับแล้วก็ นกก็ไม่ควรจะกินด้วยอันนี้ก็เป็น ขนมเผ็ดๆนะขนมเผ็ด เก็บมาเลย จริงด้วยเอาไปให้หมูนะ นี่ก็เป็นระเบิดนะ ระเบิดเหลวนะ แบบเขย่าอย่างเงี้ยรับรองบึ้มแน่นอนครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ เก็บกระบองเพชรมาด้วย อ่ะ ไปซ่อนตัวให้เรียบร้อย เนี่ยเอาขนมมาให้นกกินนะ ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะคนนี้ แต่แค่ชั่วคราวนะไม่นานมาก เอาละ มันเอากุญแจมาวางไว้ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราก็ขโมยกุญแจมาเลยนะ โอเคเอาฟันปลอมวาง แล้วก็หลับ อย่าเปิดเสียงดังนะผม ต้นกระบองเพชรเอาใส่ในกาปุกครับ เอาซอสพริกเทลงไปใน แก้วที่มันวางฟันปลอมนะ โอเคค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โดนปั๊บ เอาเพชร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  เอาละเอาขนมไปใส่ ระเบิดใส่ขวดนม โหนมสีแดงหมดเลยฮะ อ้าวกุญแจหายมาไม่เป็นไรแหม เปิดปล่อยหมู หมูขี้ เอาละ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปวางกับดักบนเตียงมันนะ เอาละมันเดินลงไปข้างล่างนะ นี่ไง เอาเฮ้ยหมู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 เจ้าหมู <laughs> ให้นมครับ บึ่ม แหม มาต่อไปก็เอาขวดไปวางเหมือนเดิมแล้วก็เอาขนมไปให้นกแก้วกินนะ วาง เก็บ มาละนกตื่นละ เอาขนมไป กินครับ เฮ้อ เอื้อนกพ่นไฟได้ เฮ้ย ไอ้นกเหี้ยเป็นนกฟีนิกซ์ก็ไม่บอกนะพ่นไฟได้ไหม เอาละ เตรียมตัวเข้านอนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแม่งนอนทั้งวันเลยวันนี้ เอากุญแจวาง ขึ้นเตียง <laughs> โอเคผ่านแล้วครับ ต่อไปก็บาร์บีคิว time นะถึงเวลากินบาร์บีคิวกันแล้ว เอาละครับ นี่ โอ๊ยมันจะเอาบาร์บีคิวในห้องครัวเอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อนโอเค ไม่มีของนะเก็บไว้ เอาบาร์บีคิวขึ้นไปปิ้งชั้นบนนะผมแล้วก็ลงมากินชั้นล่างนะผมลำบากลำบาก มีอะไรบ้าง มีอะไรอะ เหมือนน้ำมันก๊าซนะผมแล้วก็น้ำยาปลูกพืชนะ มันขึ้นไป โอเคปิ้งบาร์บีคิวแล้วก็ มีเลี้ยงต้นไม้ด้วย เดี๋ยวสวยครับเอาน้ำยาปลูกพืชน้ำยา ให้พืชโตไวไปกินใส่เข้าไปนะลองสนุกแน่นะ โอเคแล้วมันก็นี่อะไรอ่ะอ๋อน้ำส้มสายชูนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะไวก้าน้ำส้มสายชู กินเข้าไปกิน อร่อยเลยครับ ใส่ไวน์ดื่มครับ ไวน์อ่ะเดี๋ยวเจอน้ำส้มสายชูเดี๋ยว เฮ้ยเชี่ย อุ้ย น้ำมันก๊าซใส่ครับ ให้ไวเลยครับเดี๋ยวมันมาครับ น้ำยา ปลูกพืชใส่เข้าไป เฮ้ยมันจะมาแล้ว เดี๋ยวต้องทำให้ไวนะเดี๋ยวมันจะเอานี่ไปดับเพลิงนะเราต้อง ป่วนที่ดับเพลิงของมันครับป่วน โอเค โอ้ไฟไหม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 ้ ที่ดับเพลิงมาเร็ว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 ที่ดับเพลิงที่ดับเพลิง ดับสิ โดนซะเอง แก้ไหมแก้ไหมโหเละตุ้มเปครับบาร์บีคิวมัน บาร์บีคิวกู ปิ้งครับเอาละครับ แวบเฮ้ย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 ทำไมมันโตเร็วดีแน่ เครียดนะผม พืชที่ปลูกมากับมือก็ต้องตายด้วยมือตัวเองนะ <laughs> เอามันเอาก้อนบาร์บีคิวก้อนที่ไหม้เมื่อกี้ไปกินนะครับผม ลื่นลื่นลื่นเอาเมื่อกี้ยังไม่เห็นมันมาได้ไง แล้วก็มาดูความฮาที่เหลืออีก2รูปแบบนะผม มันก็ตอนนี้มันจะกินบาร์บีคิวแล้วนะ มาละ เก้าอี้นะ มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนั่งแล้วไม่ดูครับ เข้าร่องตูดกูเลยไอ้เหี้ย โดนจิ้มร่องตูดนี่ก็เครียดเป็นธรรมดาครับกิน ชิ้นที่ไหม้มาเมื่อกี้นะ ดื่มซะหน่อย เฮ้ย นี่มันน้ำส้มสายชูไม่ใช่ไวน์ ผ่านแล้วครับด่านสุดท้ายของซีซั่นที่2นะครับผม ซีซั่นที่3ก็จะติดตามมันทีหลังนะก็อดใจรอสักครู่เดียวนะเดี๋ยวได้ติดตามแน่ก็ติดตามกันต่อใน part หน้านะครับ